เทศบาลเมืองบุรีรัมย์ภายใต้การบริหารงานของนายสกลไกรรณภูมิ นายกเทศมนตรีเมืองบุรีรัมย์และคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ได้กำหนดแนวนโยบายในการพัฒนาเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ควบคู่ไปกับการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น โดยมีเป้าหมายเพื่อให้เทศบาลเมืองบุรีรัมย์เป็นเมืองแห่งความสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยอาศัยการมีส่วนร่วมของชุมชน กลุ่มองค์กรต่างๆ ที่เข้มแข็ง และการประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง และนโยบายที่สำคัญในช่วงวิกฤตของโรคระบาด วิกฤตเศรษฐกิจที่ตกต่ำ คือนโยบายการพัฒนาสังคมและคุณภาพชีวิต นโยบายการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชน โดยส่งเสริมกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการเข้ามาร่วมกิจกรรมการพัฒนาของเทศบาลเมืองบุรีรัมย์และเปิดรับฟังความคิดเห็นของประชาชนและทุกภาคส่วนในการเสนอแนวคิดการพัฒนาท้องถิ่นร่วมกัน โดยนโยบายดังกล่าวยังรวมไปถึงการส่งเสริมบทบาทของสตรีในการพัฒนาท้องถิ่น ให้สตรีเข้ามามีบทบาทในการร่วมกันพัฒนาท้องถิ่น รวบรวมปัญหาและความต้องการของสตรีในตำบล วิเคราะห์ปัญหา สาเหตุ แนวทางแก้ไข จัดทำแผนงาน โครงการ กิจกรรม เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนการพัฒนาท้องถิ่น ปฏิบัติงานร่วมกับกลุ่มองค์กรต่างๆ ในการพัฒนาเด็ก สตรี และเยาวชน รวมทั้งกิจกรรมพัฒนาต่างๆ ภายในตำบล ร่วมกับเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ แผนพัฒนาเทศบาลเมืองบุรีรัมย์มีแผนงานโครงการต่างๆ ที่เกี่ยวกับการส่งเสริมและพัฒนาบทบาทของสตรีตำบลในเมือง เช่น โครงการพัฒนาศักยภาพ กลุ่มพัฒนาสตรีตำบลในเมือง โครงการอบรมสตรีและครอบครัว รวมถึงจัดตั้งงบประมาณ เพื่ออุดหนุนให้กลุ่มพัฒนาสตรีตำบลในเมืองดำเนินการจัดกิจกรรมต่างๆ ของสตรี กลุ่มองค์กรสตรีของตำบลในเมือง ประกอบด้วย 1. คณะกรรมการพัฒนาสตรีหมู่บ้านจำนวน 18 คณะ 2. คณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลในเมืองจำนวน 1 คณะ ซึ่งเป็นตัวแทนสตรีจากชุมชน 18 ชุมชน โดยมีนางกนกวรรณวงศ์ทองศรีเป็นประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลในเมือง 3. อาสาสมัครผู้ประสานงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีชุมชนในเมืองจำนวน 18 ชุมชน 4. คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเทศบาลเมืองบุรีรัมย์จำนวน 1 คณะ ทั้งนี้มีกองสวัสดิการสังคม เทศบาลเมืองบุรีรัมย์เป็นหน่วยงานหลักในการประสานการทำงานกับกลุ่มสตรีทำหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุนการรวมกลุ่มและจัดตั้งกลุ่มสตรี เพื่อส่งเสริมให้สตรีมีความสนใจ มีความเข้าใจ และมีความคิดริเริ่มในการพัฒนาท้องถิ่นของตนในช่วงเวลาที่ผ่านมา กลุ่มองค์กรสตรีตำบลในเมือง ได้ทำกิจกรรมตามบทบาทหน้าที่ในด้านต่างๆ ดังนี้ 1. ส่งเสริมอาชีพ 2. การสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส เด็ก สตรี ผู้สูงอายุ คนพิการ 3. สืบสานประเพณีวัฒนธรรม เช่น โครงการวันแม่แห่งชาติ รำบวงสรวงเจ้าแม่บัวลอย
ข้าจะขอวันทาไหว้วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ ผู้ได้เนรมิตสัมประสิทธิ์สำเร็จหลาย คือดวงวิญญาศาลเจ้าแม่บัวลอย ผู้คนไหลมาหมื่นหอย คอยมาไหว้ศาลยา ขอบูชาศีลการประทานท่าน ให้ได้อยู่สำเร็จสำราญ ขอนมัสการเจ้าแม่บัวลอย
กิจกรรมรำบวงสรวงศาลหลักเมือง จัดกิจกรรมวันสงกรานต์ร่วมกับชุมชน 4. ส่งเสริมประชาธิปไตย 5. สหกรณ์สตรี ส่งเสริมการมีแหล่งเงินทุน 6. สำรวจปัญหาและความต้องการของสตรีในตำบล 7. การมีส่วนร่วมในการเสนอแผนพัฒนาเทศบาล หัวใจหลักสำคัญในการดำเนินงานพัฒนาสตรีตำบลในเมือง คือการมุ่งยกระดับคุณภาพชีวิต และเปิดโอกาสให้สตรีเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่น สามารถเข้าถึงแหล่งทุนในการต่อยอดเพื่อสร้างอาชีพ และพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน